แรก ๆ การประท้วงก็เหมือนจะดี แต่ไปไปมาๆกลับเป็นเหมือนการจลาจลทำลายประเทศตัวเองซะงั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Big World Story อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการประท้วงของกลุ่ม Gen Z ในประเทศเนปาล คือตอนแรกเหตุการณ์มันเกิดจากคำสั่งแบนโซเชียลมีเดียกว่า ยี่สิบหก แพลตฟอร์ม โดยรัฐบาลกล่าวว่า บริษัทผู้ให้บริการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐ ที่ให้แพลตฟอร์มต้องขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสารสนเทศ และการสื่อสาร ซึ่งกำหนดให้ต้องมีผู้ติดต่อ เจ้าหน้าที่รับร้องเรียน และผู้กำกับดูแลตนเองภายในประเทศ รัฐบาลชี้ว่ามาตรการดังกล่าวมีขึ้นเพื่อสกัดข่าวปลอม การบิดเบือนข้อมูล คำพูดสร้างความเกลียดชัง รวมถึงปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ แต่กลุ่ม Gen Z ในเนปาลกล่าวว่า รัฐบาลต้องการปิดปากประชาชน ไม่ให้พูดถึงการทำงานที่ไม่โปร่งใส และการคอร์รัปชันเป็นระบบ และการเอื้อประโยชน์แก่คนใกล้ชิดของรัฐบาลเองทำให้กลุ่ม Gen Z ได้ลุกฮือขึ้นมาประท้วง ซึ่งตอนแรกๆก็เหมือนจะดีเพราะว่ากลุ่มประท้วงจะมุ่งเป้าไปที่อาคารรัฐสภา และบุกปล้นบ้านนักการเมืองท้องถิ่น เอาเงินโปรยลงถนน เผาบ้าน และทำร้ายร่างกายนักการเมืองที่คอร์รัปชันทำให้บางคนต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ดูเหมือนความรุนแรงจากการประท้วงครั้งนี้จะไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะมีรายงานว่าได้มีกลุ่มผู้ประท้วงได้ฉวยโอกาสขโมยของในร้านค้า และได้ทำลายทรัพย์สินสาธารณะ นอกจากนี้ยังได้ทำลายทรัพย์สินของเอกชน โดยได้มีการบุกเข้าไปทำลายรถในโชว์รูม แล้วก็ยังได้มีการเผาโรงแรมฮิลตัน โรงแรม ห้า ดาว ซึ่งเป็นโรงแรมของเอกชนไม่ใช่ของรัฐบาล ที่เพิ่งเปิดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยใช้เวลาสร้างนานถึง แปด ปี ด้วยงบประมาณเกือบ สองพัน ล้านบาทไทย ถูกเผาวอด และนักโทษกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนแหกคุกหลบหนีไปทั่วประเทศ ไม่รู้ว่านักโทษเหล่านี้จะสร้างความวุ่นวายให้ประเทศมากแค่ไหน และนอกจากนี้ศาลฎีกาก็ยังถูกเผาทำลาย ไม่รู้ว่าผลที่ตามมาจากการประท้วงครั้งนี้ จะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน กว่าจะสามารถจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้กลับคืนมาได้